นิทานเรื่อง ลิลลี่สาวน้อยใจกล้า กาลละครั้งหนึ่ง ในป่าที่แสนกว้างใหญ่ ซึ่งเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ และดอกไม้สีสันสดใส มีโลกอีกใบ ซ่อนอยู่ใต้ใบไม้สีเขียว โลกนั้นคือ โลกของคนตัวจิ๋ว มีชื่อว่า เมืองบุปผา ที่ซึ่งลิลลี่ สาวน้อยตัวจิ๋วที่มีขนาดเท่าหัวแม่มืออาศัยอยู่ ลิลลี่มีผมสีแดงเพลินที่เหมือนกลีบดอกป๊อปปี้ และมีปีกบางใสที่ส่งประกายยามต้องแสงอาทิตย์ เธออาศัยอยู่กับครอบครัวในบ้านที่ทำจากดอกทิวลิปที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ร่มเงาของเห็ดขนาดใหญ่ แม้ว่าจะเป็นเพียงเด็กตัวจิ๋ว แต่ลิลลี่แตกต่างจากคนอื่นๆในเมืองบุปผา เธอมีหัวใจที่เต้นรัวด้วยความอยากรู้อยากเห็น และความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ คนตัวจิ๋วส่วนใหญ่มักกลัวโลกเบื้องบน หรือโลกของมนุษย์ที่อยู่เหนือกิ่งไม้ขึ้นไป พวกเขามักเตือนลิลลี่เสมอว่า ลูกเอ๋ย อย่าไปไกลจากเมืองบุปผา โลกเบื้องบนเต็มไปด้วยอันตราย นกยักษ์ แมลงร้าย และที่น่ากลัวที่สุดคือ มนุษย์ผู้มีขนาดมหึมา วันหนึ่ง ขณะที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เมืองบุปผาก็ถูกปกคลุมด้วยความมืดมิดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แสงสว่างประจำเมือง ซึ่งเป็นเพชรหยาดน้ำค้างที่ส่องแสงระยิบระยับอยู่กลางจัตุรัสได้หายไป ชาวเมืองบุปผาต่างตกใจและหวาดกลัว ไม่มีแสงสว่าง พวกเขาไม่สามารถมองเห็นทาง ไม่สามารถหาอาหาร และเมืองทั้งเมืองก็ตกอยู่ในความโกลาหล ผู้อาวุโสของเมืองกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า เพชรหยาดน้ำค้างเป็นพลังงานของเรา มันต้องถูกนำกลับมา แต่ใครจะกล้าเดินทางไปยังโลกเบื้องบนเพื่อค้นหา ในเมื่อมันอันตรายนัก ลิลลี่ยืนอยู่ตรงนั้น ปีกของเธอสั่นเล็กน้อย แต่ดวงตาของเธอมุ่งมั่น เธอนึกถึงความมืดที่ทำให้ทุกคนหวาดกลัว และความมุ่งมั่นก็เติมเต็มหัวใจดวงเล็กๆของเธอ หนูจะไปเองค่ะ ลิลลี่ประกาศด้วยเสียงอันดังแต่ชัดเจน หนูจะไม่ยอมให้เมืองของเราต้องมืดมิดและสิ้นหวัง หนูกล้าพอที่จะปีนขึ้นไป เช้าวันรุ่งขึ้น ลิลลี่ผูกถุงผ้าเล็กๆไว้ที่เอว เธอมีเพียงเข็มอันเล็กๆ ที่ใช้เป็นดาบ พ่อและแม่ของเธอสวมกอดเธอด้วยความรักและน้ำตาคลอเบ้า ลิลลี่โบกปีกบินไปด้วยความกล้า เธอปีนป่ายขึ้นตามลำต้นของเฟิร์นยักษ์ หลบเลี่ยงแมลงตัวใหญ่ และบินผ่านกลุ่มผึ้งที่ดูเหมือนเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดยักษ์ ในที่สุด เธอก็ทะลุพ้นจากร่มเงาของใบไม้ และมองเห็นโลกเบื้องบน มันกว้างใหญ่ไพศาลกว่าที่เธอจินตนาการไว้มาก เธอเห็นสนามหญ้าสีเขียว ที่ดูเหมือนมหาสมุทรและเห็นมนุษย์คนหนึ่งเดินผ่านไปมา รอยเท้าของพวกเขาใหญ่เท่าบ้านของเธอ ลินลี่ต้องใช้ความกล้าหาญทั้งหมดที่มี เพื่อบินไปตามหาเพชรหยาดน้ำค้าง เธอสังเกตเห็นประกายแสงระยิบระยับ อยู่ใต้พุ่มไม้หนามที่สูงราวกับภูเขา เมื่อลิลลี่บินเข้าไปใกล้พุ่มไม้ เธอก็เห็นเพชรหยาดน้ำค้างกำลังส่องแสงอยู่ใต้กิ่งไม้หนาม แต่มีอะไรบางอย่างอยู่ใกล้ๆ มันคือรังของนกตัวเล็กที่หลงรัง นกตัวนั้นกำลังสั่นด้วยความกลัว และดูเหมือนมันจะคาบเพชรหยาดน้ำค้างมาเล่น เพราะคิดว่าเป็นก้อนกรวดที่สวยงาม แต่มันทำเพชรหลุดมือ และเพชรก็กลิ้งไปซุกอยู่ใต้พุ่มไม้หนามที่เต็มไปด้วยพิษ ลินลี่ตัดสินใจทันที เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถบินเข้าตรงๆได้ เพราะหนามพิษ เธอบินวนหาทางเข้า และพบรูเล็กๆใต้รากของพุ่มไม้ เธอต้องคลานผ่านฝุ่นและดิน โชคดีที่ตัวเล็กทำให้เธอผ่านไปได้ เมื่อถึงตัวเพชรหยาดน้ำค้าง เธอใช้เข็มอันเล็กๆของเธอ ค่อยๆเขี่ยเพชรออกมาอย่างระมัดระวัง เธอรู้สึกถึงพลังงานที่อบอุ่นและประกายของมัน มันหนักมากสำหรับเธอ แต่เธอรู้ว่าเธอต้องทำ เธอค่อยๆบินกลับออกมาอย่างช้าๆ ด้วยเพชรหยาดน้ำค้างที่หนักอึ้งในมือเล็กๆของเธอ การเดินทางกลับยากขึ้นเป็นสองเท่า แต่ความมุ่งมั่นและความคิดถึงครอบครัวทำให้เธอมีแรง เมื่อเธอมาถึงขอบเมืองบุปผาในความมืดมิด เธอตะโกนว่า ฉันกลับมาแล้ว แสงสว่างของเราอยู่ที่นี่แล้ว ทันทีที่ลิลลี่นำเพชรหยาดน้ำค้างกลับไปแขวนไว้ที่กลางจัตุรัส แสงสว่างสีฟ้าอ่อนๆ ก็ส่องสว่างขึ้นอีกครั้ง เมืองบุปผากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ชาวเมืองทุกคนร้องไห้ด้วยความดีใจ พวกเขาวิ่งเข้ามากอดลิลลี่ และต่างชื่นชมความกล้าหาญของเธอ ลิลลี่ สาวน้อยตัวจิ๋วก็ได้กลายเป็นวีรสตรีของเมืองบุปผา
ข้อคิด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกล้าหาญที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของร่างกาย แต่อยู่ที่ขนาดของหัวใจ และความมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง ถึงแม้ตัวจะจิ๋วแต่ก็มีความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด